โอเคครับผมวันนี้ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว FCMOBILE ทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้มาพบผมเช่นเคยครับ Surat46 นี่นะครับนะ วันนี้ผมจะพามารีวิวนะครับ นักเตะนะครับ การ์ดลายเซ็นนะครับผมนะ ที่เข้ามาใหม่นะครับ พร้อมซีดานกับลาอูนะครับ นั่นก็คือ Roberto Carlos ตัวนี้เองนะครับนะ วิธีเปิดหาก็เปิดหาใน Black Friday นะครับนะ หาตัวนี้ไม่มีแลกแต้มไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ มีแค่เปิดแพ็คหาอย่างเดียวครับ ก็มาตำแหน่ง แอล บี นะ ก็สามารถยิง เอ็ม ได้ครับ ถ้าเป็นเม็ดส้มนะ แล้วก็การอัพ skill ผมอัพไปเลี้ยงบอลนะครับ อันสุดท้ายนะ ขวาห้าซ้ายห้าเดินตัวนี้ buff มาพลังงานห้าดาว ถ้า skill สี่ดาวนะครับ ความเร็วโคตรจี๊ดนะ ก็ถ้า skill ติดตัวเปลี่ยนเลนครับ มีคุณสมบัติทุ่มลูกไกลฟรีคิกทรงพลัง พยายามเตะลูกขวางสนาม ยิงประตูจากที่ไกลเลี้ยงเร็ว แล้วก็ยิงไซก้อยนะครับ work rate เป็นปานกลางสูงนะ ยืน แอล บี ก็ดียืนกองหน้าก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยเดี๋ยวผมจับไปยืนหน้าคู่ อาร์ ไนน์ ดูครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่แฮกเกอร์นะครับที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวเหมือนเดิมนะครับ
Ronaldo Fenômeno.
ขอบคุณครับ แล้วก็มาดูกันที่ไฮไลท์เลยครับ
Que chance!
ผมตัดให้ดูเลย จังหวะการยิงอนาล็อก
Ainda leva perigo.
ล็อก คล่องนะ ผมบอกเลยตัวเล็กคล่องด้วย เลนเข้ามาปั่นเข้าไป
Para fazer desempatar.
โอ้โห
Gol!
บอกเลยว่าคาร์ลอสตัวนี้แม่งต้องมีติดทีมนะ พูดจริง
Placa.
เป็นกองหน้าที่ยืน แอล บี ได้นิดหน่อยครับ
David Beckham.
ผมใช้ภาษานี้เลย เป็นกองหน้าที่ยืน
Bola
แอล บี ได้นิดหน่อยครับ แล้ว buff มาเป็นขวาห้าซ้ายห้าลองดูดิ นี่มองหาแต่คาร์ลอสปัดจออย่างเดียวนะ พี่คาร์ลอสปัดจอเห็นปะ
Para fazer e desempatar.
แม่งคมกิ๊บอ่ะ ผมพูดเลย อ่า แม่ง แอล บีแม่ง
Ronaldo Fenômeno.
ถ้าไปยิน แอล บี มันก็ไม่เติมเหมือนกันนะ ผมลองละ
Vai em direção ao gol.
ลองแบบแผนสี่สองส
Roberto Carlos
ี่
vai buscar.
สี่สองสามหนึ่งนี่ไม่เติมเลยครับ เติมบางจังหวะนะ แต่น้อยมากครับที่เติมไม่เหมือนร่างก่อนนะร่างก่อนเติมเอาเติมเอานะ
Essa administrando o resultado no placar.
โอ้โห
Passa longe.
power shot
Jogo se aproximando.
ให้สองให้ดูสองทีนะจังหวะ power shot นะ
Sobe a temperatura. O Real Madrid tá à frente no placar e é por pouco, Caio.
สับมาตรง นี้ เอา โอ้มีความแข็งดูดิ มีความดื้อด้วยอ่ะ
Ainda, Vilani.
ไอ้ห่ากูนึกว่ากองหน้า
O goleiro.
กองหน้าบางตัวไม่ดื้อเท่านี้นะ ผมพูดจริงเลย
Raul Gonzalez.
แล้วหมุนตัวสั่งคาร์ลอสวิ่งแล้ว คาร์ลอสวิ่งแล้ว คาร์ลอสยกมา
Arrisca por cima.
เอ้ยไม่ใช่คาร์ลอส ลาอูยกมาให้คาร์ลอส คาร์ลอส โอ้โหดูดิคล้องอนาล็อกมาแล้วปั่นเข้าไป
Atenção para fazer e desempatar. Gol!
ดูจังหวะคล้องอนาล็อกครับ ดูดิ หายเลย ครับ
Do Real com ele.
ถัดมาที่ช็อตนี้ อาร์ เก้า เกือบปัดได้ มงตั้งมาที่คาร์ลอส คาร์ลอสเลนมาหนึ่งจังหวะทำไงคาร์ลอส
Afasta o Vieira.
โอ้โหยิงไกลไปนะลูกนี้
Faz a ponte pé.
แต่มิลินแม่งยังเซฟได้ เอายกมาคาร์ลอสเอาคาร์ลอสทำไง
Passe por cima.
คาร์ลอสเลนเข้าในมาปั่นเข้าไป
Segue o jogo. Defende o goleiro no tempo.
มิลินอีกแล้ว ครับผม ตามมาคาร์ลอสชิงมาที่ลาอู
Chega para cortar o neném.
ลาอูสับไปก่อนเห็นคาร์ลอสโล่งๆโอ้ โหป่าเข้ามานิ่มๆนี่ครับลูกนี้
Quero ver
กว่าจะได้แต่ลูกนะมิลินแม่งเซฟไปสองลูกนะจ่อๆนะ ตัดมาที่คาร์ลอสเลนมาแล้วกด
Vai ganhando campo
power shot
no travessão, ainda
โอ้โห ชนคาน ดูครับเท้าขวาก็ power shot ได้นะเพราะว่ามันขวาห้าซ้ายห้าแล้วนะครับตัวนี้ปัดเข้าไปโอ้โห
É para fazer.
ดูดิ แต่ละลูก แม่งปัดหน้ากรอบเนี่ยแม่งยังคมนะผมบอกเลยคาร์ลอสตัวนี้
Via. Esse é Beckham.
ยัดปัดอย่างเดียวว่าไม่ต้องทำอะไรหรอกเลนมาปัดเข้าไปอีกโอ้โหดูดิ ต้องทำอะไรครับมองหาคาร์ลอสแล้วก็พลิกปัดจอแค่นั้นครับแม่งคมชิบหายครับ ไปแล้วคาร์ลอสออกตัวสับแล้วสับแล้วเข้ามา power shot
Carlos bateu.
โอ้โหข้ามคาน แต่คาร์ลอสได้วิ่งแล้วจังหวะนี้วิ่งแล้ววิ่งแล้วคาร์ลอสหักเข้ามาเลนหนึ่งทีแล้วก็กด power shot โอ้โหกดแรงไปลูกนี้โอ้โหชนคานนะครับ
Jogo.
กดแรงไป
Pressionou bem e cortou.
ยัดมาที่คาร์ลอสคาร์ลอสเลนมาแล้วปั่น
Roberto Carlos bateu.
เซฟได้ไงครับ
Ao vivo na E A Sports.
ยิง จ่อๆนั่น อ่ะ
Eu sou o Gustavo Villani e aqui comigo o grande comentarista Caio Ribeiro.
เดี๋ยวมาดูกัน ในเกมนะผมก็มาสามห้าสองนะครับ ส่วนคู่ต่อสู้มาสี่สามสาม attack นะครับเดี๋ยวมาดูในเกมว่าคาร์ลอส
E que jogão vamos acompanhar hoje.
การเล่นเนี่ยเป็นยังไงครับ
Real Madrid
แต่ผมบอกเลยว่าแม่ง
contra Inglaterra.
เป็นกองหน้าที่ยืน แอล บี ได้นิดหน่อยครับ พูดอย่างนี้แล้วกัน
Esperar muita dedicação dos atletas em campo.
เอามายืน เอส ที แม่งอย่างคม
E um jogo bem movimentado, Vilani.
เก่งด้วยประเด็นน่ะทั้งเก่งทั้งคมไหมอ่ะ เอ ไอ ดีจัดเลยครับคุณดู อันนี้พูดจริงเลย ถึงคุณดูจะไปยืน แอล บี ดิผมว่าแม่งก็ไม่เติมครับ มันจะชอบยืนปักหลักนะ
Musiala.
ด้วย work rate ปรับมาใหม่ด้วยนะครับ
Son.
เอ ไอ ก็เปลี่ยนนะบูทรงละ
Musiala.
ไม่เหมือนตัวก่อนนะที่แบบเติมบูแหลกกระจายแต่ตัวนี้แบบไม่ค่อยเติมนะถ้ายืน
Vieira. Roberto Carlos.
แอล บี นะ
Recebe Patrick Vieira.
ดูชิงกันมาคาร์ลอสคาร์ลอสคาร์ล อส
Marcação fica para trás.
power shot โอ้โห
E gol!
จากที่ลองมาหลายๆลูกครับ ลูกนี้ผมกดไม่เต็มหลอดนะครับ
Um golaço!
โอ้ยมาแล้วครับ power shot ลูก
Que chute foi esse, Caio?
แรกก็เห็น หาไม่ได้ช็อตชน คาน
De muito longe!
เอออย่างนี้หน่อยให้รู้ว่ามันคมนะแค่แค่เราคุมน้ำหนักนะครับ
Muito longe mesmo, Villani. E foi inteligente. Viu a brecha no gol
ค่าคุมน้ำหนักได้ มันก็ยิงได้นะครับ
e aproveitou dali mesmo.
อ่าแล้วเขาได้ขึ้นมาโอ้โห ปัดไกลไปหน่อยนะกุลิต
Uma defesa fácil para o goleiro.
แล้วบอลสวนดิบอลสวนดิมาที่ลาอู
Raul.
ลาอูสับพุ่งอะลาอู จัดมาที่คาร์ลอส
Roberto Carlos.
ถึงที่ชาตัน
Bobby Charlton.
ชาตันสั่งคาร์ลอสวิ่งแทงมาที่คาร์ลอสโพช็อต
É só fazer!
โอ้โหโดนสิเอาง่ายบอลอยู่ คาร์ลอสโอ้โห เอาได้ไหมโอ้ไม่ได้แล้ว โดนสวน
Figo.
เกมสวน
Esse é Kvaratskhelia.
ควิชาโอ้โหดึงกันออกมา
Agora com Figo.
ฟิโก้ตบมา ที่กุลิตกุลิตล็อกมาจ่ายมันฟิโก้
Sobrou campo para o time jogar. Defende o goleiro no tempo de reação, pulou nela.
ติดกูตัว
Escanteio, pressão para empatar.
แล้วเขาได้เปิดมุม เปิดครับฮะขี่ไปครับฟานได้อ่าแล้ว ครับคาร์ลอสเก็บบอลได้
Chega Van Dijk, afasta.
ไปแล้วครับสับแล้วครับโยนครับครับโยนครับสับไปก่อนครับโยนครับ รับมาก่อนอิเลกู้ จ่ายมาที่คาร์ลอสครับคาร์ลอสสับไปก่อนครับคาร์ลอสคาร์ลอสแข็งมีครับความแข็งมีคาร์ลอสคาร์ลอสคาร์ลอสโอ้จะสับเข้ามา
Vai ganhando o campo.
สับเข้าเหลี่ยมเขาแล้ว
Musiala. Figo.
แล้วขอได้สวนมาครับแบบนี้ฟิโก้โอ้ฟิโก้หมุนสวย
Kvaratskhelia.
หมุนสวยมีตุลาม
Recupera a posse, Figo.
เฮ้ยได้ไปคลองเฮ้ย ป่ามาได้ไง ชาตันโอเคเก็บงานให้นะครับ ผมว่า คาร์ลอสตัวนี้แม่งตอบโจทย์จัดเลยนะครับสำหรับใครจะเอาไปเล่นหลายๆตำแหน่งนะ
Kvaratskhelia.
ยิน ไอ เอ็ม แอล เอ็ม ก็ยังได้นะครับเพราะว่ามันขวาห้าซ้ายห้านะครับแถมแบบสับพุ่งด้วยแบบเร็วสองร้อยอ่ะ
Valendo, segundo
ไม่มี แอล บี ตัวไหนวิ่งเร็วสองร้อยเท่าคาร์ลอสแล้วนะ
Terra, desvantagem mínima.
ไม่อย่างโกงครับ อันนี้พูดจริงเนี่ยโกงผมก็เปิดหาในดีตัวเองอยู่นะแบบอยากเอามาแทนเดวี่ไงมาเล่นแล้วก็มายืนหน้าขำๆก็ได้ไง แต่แบบ ผมเปิดหมดแล้วแสนเพชร
Musiala.
ทั้ง เอฟ ซี อีก เอฟ ซี ก็หมดอีก
Luiz Figo.
เอฟ ซี หมดไม่เยอะหรอกมันหมดกับเพชรนี่แหละผมเก็บมาเยอะนะเพชร
Gullit recebe.
แล้วแม่งเปิดโอ้ได้ยาชินตัวขายได้ก็ยังดีมันขายได้มาปลอบใจเอาโดนไอ้ห่าโมเตโม ยังได้ขายได้มาปลอบใจก็ยังดีแต่แม่งเราอยากได้คาร์ลอสไง ประเด็นนะ ก็ไม่มีอะไรไปล่ามันอีกแล้วครับคาร์ลอสตัวนี้ก็ต้องได้ปล่อยผ่านไปนะครับก็ได้ลองล่าอยู่ครั้งหนึ่ง นี่ก็ปล่อยมันเลื่อนเลือนไปมันไม่อยากเข้าดีผมนะถ้ามันอยากเข้ามันเปิดครั้งเดียวมันได้แล้วคาร์ลอสนะ แทงที่ชาวตัน ชาวตันแทงมาที่คาร์ลอสโอ้โหมันหาช่องดินี่มันคาร์ลอส เอ ไอ กองหน้านี่หว่าใครเคยเล่นวินนิ่งบ้างวะวิน
Pra voltar a
ไอ้ห่าคาร์ลอสคู่ อาร์ ไน นี่แม่งโอ้โหใครเคยเล่นบ้างครับผมบอกตรง
Luiz Figo.
ยิงพังอ่ะแต่ก่อนนะ คู่นี้คู่กันนะ
Tiram a bola, rodam o time todo, de pé em pé, buscando uma chance para ampliar o placar.
ล้นล้นเหมือนกัน เนี่ยเฮ้ย โอ้โหฟอรันคมจังอะ เข้าเฉยเลยว่ะ โดนไปนะครับคาร์ลอสตัวนี้ก็กดไปสองแล้วโอ้แต่ยังเล่นได้เกมเต็มเกมนะผมมองว่าเล่นได้เต็มเกมนะแม่งความอึดเยอะจัดพลังเอ่อพลังงานห้าดาวนะ
É lá e cá, Caio.
คาร์ลอสตัวนี้ สามารถเล่นได้เต็มเกมแน่นอนครับไม่ว่าจะจับยืนตรงไหนนะ เอาเขาได้สวนขึ้นมา
Vem carregando o ataque.
ซอนฮึงมิ น ซอนฮึงมินโดนประตูล้อหลอกโดนประตูล้อหลอกไปทีนึงไม่ผ่าน ตุลาม
O ataque era bom, eles perdem a posse.
ลาอูไปแล้วลาอูลาอู ลาอูมองหาคาร์ลอสแล้วครับ
Final, já são trinta minutos, faltam quinze.
จ่ายมาที่คาร์ลอส คาร์ลอสแทงมาที่เบคแฮมเบคแฮมปาดขึ้นมาจะคาร์ลอสยังได้บอลอยู่
Olha o desempate.
เลมันแล้วปั่น ติดบล็อกโอ้โหลานายล้ำหน้า
Não vale mais nada.
เกือบได้นะครับลูกนี้นะ
Impedimento marcado.
เลนไปแล้วไปปั่นติดเขานะ ถือว่าแย่ไปอยู่คนนี้ แล้วจากนี้ อ่าแล้วครับคาร์ลอสเอาได้บอลด้วยวิ่งดักเอาคาร์ลอสเบาๆโอ้โห จ่ายพลาดแบบนี้ก็โดนคาร์ลอสดีครับ
Pra ganhar o
แฮตทริกไปแล้วครับคาร์ลอสนะเกมนี้โอ้โหถือว่าแม่งของจริงนะ แม่งยิงได้ทุกรูปแบบจริงนะคาร์ลอสนะ
Partida parecia caminhar
อ่ะสำหรับคาร์ลอสตัวนี้ครับผมมองว่าแม่ง
agora e falta
คุ้มค่าแก่การเปิดหานะแต่ถ้าใครแบบเปิดหาหลายรอบแล้วไม่ได้ผมมองว่ามันเปลืองไปหน่อยก็ไม่ต้องเอานะครับ
Carlos.
ถ้าใครแบบดวงดีหน่อยเปิดครั้งเดียวก็ได้นะถ้ามันจะมานะ
Figo.
คาร์ลอสตัวนี้ผมให้สิบเต็มสิบเลยครับเพราะว่าเล่นได้หลายตำแหน่งครับสารพัดประโยชน์ครับตัวนี้คุ้มค่าแก่การเปิดหาครับแต่ถ้าใครเปิดเยอะๆไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาละ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ